เทอมนี้เรามีคุณครูคนใหม่ด้วยละนั่นก็คือคุณครูอาซี่และก็มาพร้อมกับนักเรียนคนใหม่ ขอโทษค่ะ โนไม่ได้ตั้งใจเด้อ ครูต้องการการเป่าให้แห้งนะคะเนี่ย
Oh.
ครับขอบคุณครับ ต้นไม้นี้มันดูเหี่ยวเฉาไปนะคะคุณครู แบบนี้ดีกว่าเนอะ ครับขอบคุณครับ โอ้สวัสดีค่ะ ครูจะต้องทำให้ผมทันสมัยหน่อยนะคะ เรียบร้อยแล้วค่ะทำอะไรกับผมของครูกันหรอเนี่ย สี่สาวสี่ธาตุโอ้โหรับรองงานนี้สนุกสนานแน่ ทั้งสี่สาวต่างก็วาดรูปธาตุประจำตัวเองในชั่วโมงศิลปะ กาวกากเพชรช่วยให้วาดอะไรก็สวยๆเนาะ เฉือนเนื้อกาวออกเล็กน้อย แล้วโรยกากเพชรลงไป พันทับด้วยกระดาษโฟมกากเพชร ติดสายรัดเปลวเพลิงแวววาว ที่ทำจากกระดาษโฟม อุ๊ย ฉันทำปอกหล่นแฮะ ฉันขออันนึงนะ ฉันเอาด้วยฉันเอาด้วย เฮ้ยจะให้ปฏิเสธลงได้ยังไงกันเล่าฉันขอด้วยดีกว่าเอาแล้วกาวของฉันหายไปไหนกันล่ะเนี่ยเฮ้นี่พวกเธอขโมยของฉันไปหมดเลยเหรอ ฉันโกรธเกลียวแล้วนะ สัญญาณไฟไหม้ ยายไฟเธอทำอะไรของเธอเนี่ย ก็เพราะพวกเธอนั่นแหละ ไหนขอดูหน่อยสิว่ามีคนมากดไลค์ TikTok ของฉันกี่คนกันแล้ว อือหือ นิดเดียวเองอะที่จะพวกยายท่าทั้งสี่คนน่ะเนาะมีคนมากดไลค์เป็นล้านเลยอะโคตรจะขี้โกงเลยฮะ ยายแม่ดิน What? เธอสอบตกวิชานี้ แต่ว่าหนูได้เกรด A บวกนะคะครูงั้นก็เอาเกรด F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  เอาไปเยอะๆเลย เฮ้ยเหตุจังใดเนาะถึงจะมีคนมากดไลค์เยอะๆอ๋อเรื่องมันเป็นแบบนี้นี่เองสินะฉันรู้แล้วล่ะว่ามันเกิดอะไรขึ้นเราจะต้องช่วยกันถ่ายทำหนังเรื่องใหม่แล้วล่ะสาวๆจ๋าขอแรงหน่อยได้ปะเรามาช่วยคุณครูอาซี่กันดีกว่าพวกเราจะต้องใช้พลังพิเศษของเราให้เป็นประโยชน์ เอาแล้วนะครับ1 2 3 4 เย้ เราทำสำเร็จแล้ว ไฟถึงตาเธอแล้วนะ ทายซิว่าใครเป็นคนแตะตัวฉัน ใครแตะกันอะเขียนคำตอบที่ด้านล่างได้เลยนะคะ ดินเหรอ ไม่ใช่นี่เงาฉันทายผิด <laughs> ก็ได้ คราวนี้รับรองไม่พลาดแน่ๆมาร์กเหรอ ถูกต้อง มาร์กทีนี้ก็ถึงตานายแล้วนะ นี่พวกเรา แล้วใครจะเป็นคนแตะตัวเขาดีล่ะ ฮ่าเดี๋ยวฉันเองทายซิว่าใครแตะตัวนายเอ่ย จะต้องเป็นน้องลมอยู่แล้ว เธอน่ะน่ารักจะตายไป โอ้ยสวยแล้วไง ทำอะไรของนายเนี่ย สงสัยว่าจะต้องมีคนต้องการความช่วยเหลือแล้วสิ ยาหยอดตามหาเวทหยอดปุ๊บเปลี่ยนปั๊บ <laughs> ว้าวขอลองหน่อยได้ไหม จะลองหยอดดูแล้วนะ ฉันอยากจะได้ยาหยอดตานั่นชะมัดเลย มาถึงตาฉันบ้างสิ ส่งมาให้ฉันด้วย นี่ไงดวงตาเปลวอัคคี เย้ ได้เวลาพักแล้วล่ะ โอกาสหมอเม้งมาถึงแล้ว จะต้องเอามาหยอดตาเสียหน่อย อ้าวคุณครูเป็นอะไรไปล่ะคะนั่น ลมจัดการทีสิได้จัดไป น่าอายคายขีนาเทนอบาทนี่ก็ยาหยอดตามหาเวทน่ะมันไม่ใช่ของเล่นๆนะคะคุณครู ครูก็แค่อยากจะมีดวงตาวิเศษแบบพวกเธอบ้างอะแต่ว่ามันไม่ได้ผลนะสิมันก็เป็นไปไม่ได้อยู่แล้วค่ะคุณครูแต่ก็ไม่เป็นไรหรอกเนาะเดี๋ยวหนูจะช่วยครูเองฮะ คำตอบก็คือ น้ำค่ะ ใครสั่งใครสอนเธอมากันล่ะเนี่ยไปกลับไปนั่งที่ได้แล้ว โอ้ยสวยแล้วไง <sighs> นั่นแก้วใบโปรดของฉัน หนูบ่ได้ตั้งใจเด้อค่ะคุณครู นายลองทำให้มันกลับมาติดกันเหมือนเดิมสิ บ่ได้ผลน่ะ โอ้ยท่าทางคุณครูจะโกรธมากเลยนะนั่นฉันก็ได้แต่หวังว่านี่จะพอทดแทนแก้วที่แตกได้นะ วาดรูปคลื่นลงบนขวดพลาสติก ทำฟองคลื่นด้วยแป้งเปียกสำหรับทำลวดลาย ปิดฝาด้วยกระดาษโฟม ไหนขอลองดูหน่อยสิ ใส่น้ำ ถุงชา งั้นหนูว่าทำชาเย็นดีกว่านะคะ แต่ร้อนก็น่าจะดีเนาะ โอ้น้ำระเหยไปหมดแล้ว แต่กระบอกนี่มันก็ไม่เลวเหมือนกันนะ ขอบใจมากเด้อ เธอนี่เจ๋งที่สุดเลย มาโอ้โห แถวนี้หล่อเหลาดีจังเลยเนาะ แล้วใครจะได้กลับบ้านพร้อมเขานะ มาเลยมาเลยยันยิงยาวปากกระเป๋ายิงชุบค้อนกระดาษกรรไกรยันยิงยาวปากกระเป๋ายิงชุบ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  เอามาสวัสดีจ้า ยันยิงยาวปากกระเป๋ายิงชุบชุบชุบไปเรากลับบ้านกันดีกว่า สาวๆครับทำอะไรกันอยู่ล่ะครับเนี่ยเฮ้ยสาวๆโอ๊ยมีอะไรออกไปก่อนไปชิวเรากำลังยุ่งอยู่ไม่เห็นหรือยังไงครับก็ได้ครับ ยันยิงยาวปากกระเป๋ายิงชุบ เอ้า มาร์ค เขากลับไปแล้วนี่ พวกเรามัวทำอะไรกันอยู่เนี่ยฮะ ก็คงจะต้องได้เวลาให้คะแนนสอบกันแล้วล่ะ เอาปฏิโทดินสอมาหักอะไรตอนนี้เนี่ย มีใครมีที่เหลาดินสอบ้างไหมเด็กๆค่ะรอแป๊บนึงนะคะคุณครูบินไปเลย ปั้นดินเบาให้เป็นกลวยแล้วติดกบเหลาดินสอไว้ด้วยกาว ใช้ด้ายพันรอบๆให้ดูเหมือนพายุหมุนๆอ้าวขอบใจมากนะ พายุ หมุน พวกเราหลบเร็วเข้า นี่ฉันว่าเธอซ่อนตัวผิดที่แล้วนะ ก็มีน้ำผึ้งเนี่ยแหละดีที่สุดเวลาที่ต้องการให้ใจร่มๆส่วนธาตุแต่ละธาตุก็ชอบรสชาติที่แตกต่างกันออกไป ครูกลับมาแล้ว อ้าวนี่ยังไม่หมดเวลาเรียนอีกเหรอคะว้าแย่จัง ดินสอก็ยังหักอยู่ดี ไหนใครมีกบเหลาดินสอบ้างพวกเราทุกคนมีค่ะไม่เอาไม่ฉันไม่เอาอีกแล้ว สีสาวต่างก็สนใจเรื่องของตัวเอง คู่มือพื้นฐานการใช้เวทมนต์ วิงการเดียมและวิโอชา บินไปเลย ครูต้องการความช่วยเหลือนะนั่นพลังลมปิ้ว ได้ผลเหรอ ใยลม นี่เป็นฝีมือของเธอใช่ปะ โอ้นี่มันอะไรกันเนี่ย มีต้นอ่อนงอกออกมาจากหัวของฉันเหรอ พวกเธอ มีใครมีกรรไกรบ้างไหมอะ หนอไม่มีจ้ะแต่ลองไปหาดูในกล่องดินสอของไฟดูสิ โอ้ย ร้อนจัง ตัดกระดาษลังแล้วงอให้ได้รูปร่างแบบนี้ ติดลงบนกล่องดินสอเก่า ตามด้วยชิ้นส่วนของกระดาษลัง จากนั้นก็ทาด้วยสีอะคริลิก ตัดกระดาษโฟมให้เป็นก้อนอิฐก้อนเล็กๆ แล้วติดลงบนกระดาษลัง ระบายสีด้วยปากกาสีแดง ติดกระดาษโฟมสีน้ำตาลไว้ด้านบน จากนั้นตัดยางลบให้เป็นรูปเปลวไฟ เพิ่มฟืนลงไป พร้อมด้วยรั้วกระดาษโฟม จากนั้นใส่อุปกรณ์การเรียนลงไปในช่อง นี่ยายน้ำเธอช่วยทำให้มันเย็นลงหน่อยได้ปะได้นี่ไงเรียบร้อยละป๊อตนี่มันอะไรกันเนี่ย ไม่เห็นจะมีกรรไกรเลยสักอันเดียว เอ้าซานต้าขาสวัสดีค่ะ มีกรรไกรให้หนูบ้างไหมคะ สุขสันต์วันคริสต์มาสนะจ๊ะเด็กๆ ค่ะ ขอบคุณมากๆเลยค่ะซานต้า ในที่สุดฉันก็ได้จัดการกับไอ้เจ้าต้นที่งอกอยู่บนหัวของฉันสักที ฮะปาติโททำไมมันถึงได้เละเทะอย่างนี้เนี่ย เป็นฝีมือของใคร คุณครูเป็นคนทำครูไม่มีทางรอดแน่คราวนี้ เสือซ่อนในล็อกเกอร์ดีกว่า ออกไปเลย ออกไป หายไปไหนของเขากันล่ะเนี่ย ครูไม่ควรจะทำให้หนูโกรธนะคะ เรามาเริ่มเรียนวิชาชีววิทยากันเลยดีกว่า วันนี้เราจะปลูกพืชอวบน้ำกันนะ เย้เย้ งั้นเอาเป็นว่าทำตามครูเลยนะ อุ๊ย ขอโทษนะ ฉันไม่ได้ตั้งใจ ว้าว ลอยขึ้นมาเลย เฮ้ได้ผลแฮะ ต้นไม้ของฉันน่ารักจัง ครูมีเวทมนต์ที่ทำให้ต้นไม้โตเร็วด้วยนะ ว้าว นี่ก็อีกต้นหนึ่ง เดี๋ยวก่อนค่ะ อย่าเพิ่งยุ่งกับกระถางใบนี้ค่ะ หนูปลูกสมุดโน้ตเอาไว้เล่มหนึ่ง นี่ไงคะ ปลูกเหรอ ปลูกทำไมอ่ะ ก็มันจะได้เติบโตเบ่งบานยังไงล่ะคะ หุ้มปกหนังสือด้วยผ้าสักหลาด ตกแต่งปกด้วยกิ่งไม้เทียม ยามอสเทียม แล้วก็ดอกไม้เทียม ติดเตาทองพลาสติกและสัญลักษณ์ธาตุดินที่ทำจากกระดาษโฟมลงไป พับกระดาษซ้อนทับกันหลายๆทบ แล้วตัดให้เป็นดอกไม้3มิติ ติดกาวในสมุดโน้ต พร้อมที่คันหนังสือรูปต้นหญ้า ท่าทางจะติ๊งต้องนะเราเนี่ย จะมีอะไรซ่อนอยู่อีกไหมเนี่ยฮะ คงจะหมดแล้วสินะ ฉันว่าคุณครูอาซี่ดูท่าทางจะสติแตกเนาะ ขณะที่ทาสทั้งสามกำลังตั้งใจเรียนอยู่นั้น แต่ลมไม่ได้สนใจเลย ทำไมถึงไม่ตั้งใจร่ำเรียนหนังสือฮะ ว้าว ท้องฟ้าวันนี้สวยดีจังเลยนะคะหนูละสายตาไม่ได้เลยค่ะครู ท้องฟ้าอย่างนั้นเหรอ เราก็ต้องจัดการกับความฟุ้งซ่านของเธอก่อนแล้วนะ จัดการทำไมล่ะคะ กลับไปเรียนหนังสือเดี๋ยวนี้ จู้จี้ขี้ระเบียบจังครูเนี่ย โชคดีนะที่ฉันมีกล่องดินสอเมฆมาด้วย <laughs> เริ่มจากตัดบางส่วนของกล่องพลาสติกออก ทำเมฆจากเส้นใยสังเคราะห์ แล้วเอามาติดบนสติกเกอร์กระดาษโฟม ตัดกระดาษโฟมให้เป็นรูปร่างของดวงอาทิตย์ ใช้เอ็นตกปลาเพื่อตกแต่งในกล่อง นี่เธอเริ่มจะฟุ้งซ่านอีกแล้วเหรอฮะ เปล่าๆก็แค่กล่องดินสอเองค่ะ ได้ ฉันจะจับตามองเธอเป็นพิเศษเลย ได้ค่ะได้ แต่หนูจะจับตามองเมฆดีกว่า <laughs> ว้าว ท้องฟ้าวันนี้สวยดีจริงๆเลยฮะ เอาปากกาออกมา แล้วก็เตรียมจดได้ ฉันเกลียดการจดตามคำบอกจริงๆ ว้ายตายแล้วไง ฉันลืมเอากระเป๋าเป้มา ขอยืมกระดาษกับปากกาของครูอาซีก่อนก็แล้วกันเนาะ ก็โอ้ยปัด เย้ ปากกาด้ามโปรดของฉัน ใช้ดินพันรอบๆปากกา ทำให้เป็นโขดเหมือนสปริง ตัดยางลบให้เป็นรูปใบไม้ ติดโซ่เล็กๆ แล้วติดลงไปบนปากกา ตกแต่งด้วยดอกไม้และใบไม้ อุ๊ย สวยดีนะ ว่ามะ ว้าวว้าวว้าว เดี๋ยวก่อนเดี๋ยว ฉันจะตกแต่งสมุดของฉันด้วยดีกว่า อะไรกันเนี่ย โชคดีนะที่ฉันมียางลบ มันสามารถลบออกได้ง่ายๆเลยล่ะ ดูสิ โอ้ยที่ใส่เครื่องเขียนนี่น่าเบื่อซะจริงๆไหนลองเปลี่ยนรูปแบบดูหน่อยสิ ว้า ไม่ได้ผลเลยแฮะยายหนูน้ำ ฉันคิดอะไรดีๆออกละ ที่ใส่ปากการูปน้ำตกไง รีดดินโพลิเมอร์ออกให้เป็นแผ่นๆ แล้วปิดทับลงบนที่ใส่อุปกรณ์จัดเก็บเครื่องเขียน วาดลวดลายให้เป็นเหมือนน้ำตก เพิ่มเมฆและคลื่นลงไป นำไปอบตามคำแนะนำบนฉลาก จากนั้นก็ลงสี เอาใยสังเคราะห์มาทำเป็นฟองน้ำ สวยสวย ฮะ อะไรนะ ฉันอยากจะได้ที่ใส่อุปกรณ์การเรียนอันนั้นสาวๆจ๋า ฉันคิดแผนเด็ดๆออกแล้วล่ะ จดการบ้านของพวกเธอลงไปนะเด็กๆ ฉันจะแปลงร่างเป็นน้ำตกนี้เอง <laughs> หมดเวลาเรียนกันแล้วเด็กๆ ไปๆกลับบ้านก็ได้แล้ว เย้ ถึงบ้านสักที เซอร์ไพรส์